แผ่นดินไหวให้กับพรรคพลังประชารัฐอีกแล้วนะครับ คุณแรมโบ้อีสานได้ตัดสินใจลาออกจากพรรคพลังประชารัฐ การที่แรมโบ้ออกจากพรรคพลังประชารัฐเนี่ยเพื่อเตรียมตัวตั้งพรรคใหม่เนี่ยก็ชัดเจนไหมว่าท่านประยุทธ์จันทร์โอชากับหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐคือบิ๊กป้อมเนี่ยไม่กินเส้นกันแล้วแผ่นดินไหวให้กับพรรค พลังประชารัฐอีกแล้วนะครับ หลายคนอาจจะบอกไร้สาระ คุณทอมมาพูดเรื่องนี้ทำไม อย่าให้ค่ากับคนคนนี้เลย ต้องให้ครับ ผมพูดถึงเรื่องอะไรครับ คุณแรมโบ้อีสาน วันนี้ได้ตัดสินใจลาออกจากพรรคพลังประชารัฐ แล้วมันยังไงทอม สนใจทำไม โอ้ แรมโบ้ไม่มีค่าไม่มีอะไรน้ำยาลาออกก็ลาออกไปสิไม่จริงครับ อย่าเข้าใจกันผิดนะครับ แรมโบ้อีสานก็คือ คนที่ใกล้ชิด กับพณท่านนายกประยุทธ์จันทร์โอชามาก ถ้าเราดูจากการถ่ายรูปนะครับ ท่านนายกแถลงข่าวเมื่อไหร่ก็จะมี นะครับมือขวาของท่านเนี่ยแรมโบ้อีสานเนี่ยยืนอยู่เคียงข้างตลอด ท่านนายกจริงๆแล้วไม่มีตำแหน่งให้กับแรมโบ้นะ ไม่รู้จะไปอยู่ในคอรมอดี ไม่รู้จะอยู่ตรงไหนดีที่จะให้ สมกับเกียรติที่เขาให้กับท่านนายกในการที่เขาตัดขาดกับคุณทักษิณ แล้วก็ มาอยู่กับท่านนายกเลย รู้กันใช่ไหมครับว่าท่านนายกได้แต่งตั้งแรมโบ้เนี่ยในตำแหน่งที่ไม่เคยมีมาก่อนเลย คือเลขาของสำนักงานนายกเลยก็แปลว่าอะไรถ้าพูดกันง่ายๆคือเลขาของนายกนั่นเองอะ แล้วเราก็เห็นผลงานของคุณแรมโบ้นะ ใครจะมากัด ท่านประยุทธ์เนี่ยไม่ต้องมาเลยนะไม่ต้องมาเลย นะแรมโบ้อัดกลับแทนท่านนายกทุกเรื่อง นะใครมาพูดอะไรไม่ดีเกี่ยวกับประยุทธ์จันทร์โอชานิดนึงเนี่ยรอเลยล่ะเย็นนั้นน่ะ แรมโบ้อีสานก็จะอัดกลับให้ทันที หลายคนก็จะทราบครับใช่ผมรับแล้วผมไม่ได้ คิดอะไรมากเลยนอกจากว่าใช่ครับแรมโบ้เป็นเพื่อนผม นะครับเรารู้จักกันมาหลายปี นะผมแบ่งระหว่างงานกับส่วนตัวได้ เขาไม่เคยมีพิษมีภัยกับผมเราให้เกียรติกันต่อกัน นะครับ งั้นผมก็จะรู้อะไรดีกว่าหลายๆคน กับสิ่งที่แรมโบ้เขาอาจจะคิดหรือทำอยู่ แล้วผมการันตีให้ได้เลยครับ การที่แรมโบ้ออกจากพรรคพลังประชารัฐเนี่ยเพื่อที่เราเข้าใจกันนะ เตรียมตัวตั้งพรรคใหม่เนี่ย ก็ชัดเจนไหม ว่าท่านประยุทธ์จันทร์โอชา กับหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐคือบิ๊กป้อมเนี่ย ไม่เอากันแล้วไม่กินเส้นกันแล้ว ผมพูดอันนี้มาเป็นเดือนแล้ว จัดฉากเล่นละครจับคอกันจับมือกัน พี่น้องรักกันตลอดชีวิต ไม่จริงครับ เพราะแน่นอน การที่แรมโบ้ออกเนี่ย ก็แปลว่าอะไร ก็ต้องได้การอนุมัติ จากนายใหญ่เขา หรือลาออกไปเลยไปไปเตรียม บ้านใหม่ไว้ให้ให้อัว เนี่ยแหละครับคือสิ่งที่เกิดขึ้นวันนี้ คือท่านนายกได้เริ่มเดิน หาอนาคตของตัวเองแล้ว ที่ไม่มีพรรคที่ชื่อว่าพลังประชารัฐ คุณธรรมนัส ดึงยี่สิบเอ็ดคนออกไปแล้ว แพ้การเลือกตั้ง ทุกเขตที่ลงในช่วงเวลา สองสาม เดือนนี้ ทะเลาะกันเองกัดกันเอง ท่านประยุทธ์ไม่ใช่เป็นคนโง่นะผมไม่เคยพูดเดี๋ยวท่านประยุทธ์เป็นคนโง่ นะอาจจะไม่เฉลียวแต่เขาก็มีความฉลาด เขาคงมองออกว่า เมื่อพรรคพลังประชารัฐ ยังอุ้ม คนที่เอามีดมาแทงหลังเขา เขาก็ต้องออกไปหาบ้านใหม่ที่เขาสบายใจ แต่สิ่งที่แรมโบ้ทำวันนี้ส่งสัญญาณอะไรสองอย่างครับ ก็คือหนึ่ง พรรคพลังประชารัฐ หยุดแสดงละครได้แล้ว นะครับแตกแล้ว แตกเพราะอะไรเพราะคนที่เขาสนับสนุนให้เป็นนายกเนี่ย ไม่เอาเขาแล้ว จนให้ นะ คนที่ป้องกันเขาดีที่สุดเนี่ย ด่าแทนทุกคนได้ในโลกนี้เพื่อเขาเนี่ย ลาออกแล้วก็ไปตั้งพรรคใหม่ แรมโบ้จะตั้งพรรคใหม่เพื่อให้แรมโบ้เหรอ คิดกันง่ายๆแค่นี้ นะจะตั้งพรรคใหม่เพื่อ คุณทักษิณเหรอ จะตั้งพรรคใหม่เพื่อใครเหรอ ก็แน่นอนก็ต้องพรรคใหม่ให้นายสิ เออ อันที่สอง ที่เราต้องวิเคราะห์จากการที่แรมโบ้ลาออกวันนี้ ก็ประยุทธ์จันทร์โอชาสุภาพบุรุษคนนี้ผมขอพูดสุภาพบุรุษหน่อยก็แล้วกันนะให้เกียรติในตำแหน่งก็แล้วกัน เขาก็ไม่พอ เขาต้องมองว่า คราวหน้าเนี่ย เขายังมีโอกาสกลับมา แต่เขาคงคิดแล้วว่าเขาจะไม่กลับมาภายใต้ บิ๊กป้อม นะภายใต้พรรคพลังประชารัฐ ถ้าเขากลับมาเขาจะกลับมาภายใต้ใครรู้ไหมครับรู้ไหมครับรู้ไหมครับใครเดาออกบ้าง ภายใต้สองร้อยห้าสิบสว นะผมเชื่อว่าท่านประยุทธ์หรือแรมโบ้เนี่ย เขาก็พิจารณาและวิเคราะห์แล้ว ว่าเขายังกลับมาได้แต่คงกลับมาไม่ได้ภายใต้ตีนภายใต้มือของพรรคพลังประชารัฐหรอก แต่เขากลับมาภายใต้สองร้อยห้าสิบสวดีกว่า โดยที่ถ้าการที่เขาตั้งพรรคใหม่เนี่ย แล้วพลังประชารัฐแตกจริงเนี่ย แล้วเพียง สามสิบถึงสี่สิบ สสนะ ย้ายมาหาเขาเนี่ย เพื่ออย่าลืมนะครับเขายังมีอาวุธใหญ่อยู่อันนึง ทหาร เขามีกำลังเขามีตัง เขาเป็นนายกอ่ะ นะเขายังคุมอะไรได้เยอะ งั้นเขาคงมองว่า เราย้ายออกมา พลังประชารัฐแตก นะสสพวกนี้คงไม่ย้ายไปอยู่เพื่อไทยหรอก ผมไม่ย้ายไปอยู่กับธรรมนัสเยอะหรอก คงไม่ย้ายไปอยู่กับคุณหญิงสุดารัตน์คงไม่ย้ายไปอยู่กับคุณกรณ์ นะ ก็ต้องย้ายมาพรรคใหม่เนี่ยแหละ แล้วเขาต้องการแค่นี้ครับ ห้าสิบถึงหกสิบ สวสสบวกกับสองร้อยห้าสิบ สว ท่านนายกก็เป็นนายกใหม่ได้ โดยที่ไม่ต้องไปอยู่เป็นภายใต้ขี้ข้าของพี่ป้อม ชัดเจนยังครับ แรมโบ้ทำอะไรวันนี้ บางทีมันไม่ใช่เรื่องใหญ่นะ ที่ทำให้การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น แต่เรื่องอย่างเงี้ยถ้าเราวิเคราะห์ให้ดีๆนะ การที่ ท่านนายกไปบอก นะ เสือที่กัดแทน ท่านนายกได้ตลอดเนี่ยให้ลาออกแล้วก็ไปตั้งพรรคใหม่เนี่ยก็แปลว่าอะไร ไปตั้งพรรคใหม่ให้ใคร ผมไม่ต้องเป็นคนคิดลึกขนาดนั้นหรอก ผมยังไม่ได้โทรไปคุยกับแรมโบ้นะ ผมบอกเขาเป็นเพื่อนกับเขา เราเชื่อการตัดสินใจอันเนี้ยก็ทำให้เห็นว่าเขาเนี่ย เป็นคนที่ ท่านนายกไว้ใจ อย่างสูง เป็นคนที่มีการซื่อสัตย์ ให้คนชื่อประยุทธ์จันทร์โอชาอย่างสูงก็โอเค ก็ให้เกียรติการการซื่อสัตย์ของเขาก็แล้วกัน ก็น่าสนใจดี งั้นถ้ามองตอนนี้นะครับ การยุบสภาการเลือกตั้งเนี่ยน่าจะ รนขึ้นมาเขาเรียกรนใช่ไหมรนขึ้นมา ก็ต้องมาดู นะผมเชื่อว่าถ้านับคะแนนกันตอนนี้นะ ก็มีเพื่อไทยก้าวไกล ที่น่าจะแข็งแกร่งที่สุดในฝ่ายค้าน แต่ถ้าท่านประยุทธ์มาตั้งพรรคใหม่ได้จริงสสพรรคพลังประชารัฐ ย้ายมาสักห้าสิบคนเพราะพรรคนั้นแตก ผมก็ยังเชื่ออยู่ดีว่าพรรคที่ร่วมรัฐบาลกับท่านวันนี้ถึงเวลาแล้วเนี่ย ก็ยังไปกับท่านอยู่ดีเพราะอะไร เพราะท่านยังมีสองร้อยห้าสิบ เสียงอยู่ในกระเป๋า การแข่งขันเนี่ย มันไม่ได้เริ่มจากเส้นเดียวกัน คุณประยุทธ์เขาวิ่งไปกิโลหนึ่งแล้ว นะ แล้วก็ชัดเจนไหมว่าเขามั่นใจ ว่าเขาไม่ต้องพึ่งพาพี่ป้อมแล้ว เขาไม่ต้องพึ่งพาพลังประชารัฐแล้ว แต่จริงๆแล้วเนี่ย ผมว่าวันนี้เขาส่งสัญญาณให้บิ๊กป้อมอย่างชัดเจนนะ คุณอาจจะเป็นพี่ใหญ่นะแต่คุณไม่ใช่พี่ใหญ่ผมแล้ว ผมจะเออเดินออกไป นะ แล้วก็ตัดสินใจเรื่องชัยชะตาของผมเอง น่าสนใจเรื่องนี้ครับ เพราะคุณต้องเข้าใจ ว่าคุณแรมโบ้เนี่ยเขาสนิท หรือรับใช้เนี่ยคนชื่อประยุทธ์จันทร์โอชาแค่ไหน ไม่มีทางเลย ที่คุณแรมโบ้จะตัดสินใจลาออกจากพรรค ถ้าคุณประยุทธ์ยังสนับสนุน พรรคพลังประชารัฐอยู่นี่คือการวิเคราะห์จากคุณทอมเครือโสพลนะครับ ก็ลองดู ว่าจะถูกหรือผิดยังไง ข่าวจากวงในครับสวัสดีครับ